โยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อกระชานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft ครับผมกับ เซิร์ฟเวอร์ของ <laughs> โอเคครับผมเซิร์ฟเวอร์ของ Hypixel เนี่ยผมวันนี้เรามาเล่นCreeper Attack นะผมไม่รู้ว่ามาเล่นกันยังไงเหมือนกันเนี่ยรอแป๊บหนึ่งเนี่ยผมดูก่อนว่าผมปรับเสียงดังไปไหมเงี้ยเงี้ยโอเคครับผมเสียงเริ่มแบบเข้าที่เข้าทางแล้วนะเรามาลองดูกันเลยดีกว่าผมมาเล่นกันยังไงเนี่ย กับเซิร์ฟเวอร์ของ Hypixel นะผมวันนี้แบบเปิดตัวมาไม่มีอะไรมากยังไม่ทันได้แบบว่าอยู่บนล็อบบี้แสดงตัวตนที่ดีกูก็เข้าเซิร์ฟเลยเนี่ยบอกว่าวันนี้เป็นบ้าอะไรจริงๆแล้วเห็นคนมันเข้าเยอะครับผมคิดว่ากลัวไม่ทันกดเข้ามาในนี้เลยอะเอ้าเฮ้ยเวท Creeper นะครับ Creeper damn Creeper มันบอกกดคลิกขวาตรงนี้ เงี้ยว โอ้โหมันจะต้องให้กดซื้อมี150กูมีโกอยู่0นะครับไหนครับ Creeper โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมี slime ด้วยมี slime เดี๋ยว Creeper กำลังจะมา Creeper remain นะผมเดี๋ยว ชอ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 ว้าอ่ะ อ๋อมันมีเป็น wave เป็น wave อ๋อต้องฆ่า Creeper ให้ตายครับผมแล้ว Creeper จะออกมาเรื่อยๆเหรอหรือว่ามันจะระเบิดในบ้านนี้ด้วย เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวโอเคครับผมตังมี40โกมึงเอาอะไรมากครับ เนี่ยโอ้โหมีผีด้วยมีผีด้วยจังหวะนี้ครับผม นี่อึดแล้วอึดแล้วอึดแล้วซอมบี้อ่ะซอมบี้อ่ะซอมบี้อ่ะซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อ่ะ โกพุ่งเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยสนุกสนุกสนุกจริงเว้ยนะครับ แม่เพิ่งเว็บต่อไปแล้วนี่ <laughs> ใครผลิตอะไรครับเนี่ย โอเคนะฮะ ช่อใส่รัวๆโอ้โห ผมนี่ ซอยไวเลยบอกรักผัวเลยมาม่า Creeper เนื้อทุยเนี่ยกด A A เยี่ยมเนี่ยกว่าผมจะอัพดาบได้ก็750นนครับผมเราจะต้องเก็บตังค์ให้ถึง750เนี่ยก็แบ่งตังค์กันบ้างดีวะผมค่าได้3อ่ะนะฮะ ก็หน้าตาดีครับผม หน้าตาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวโอ้ยมีซอมบี้ครับผมซอมบี้อย่าเพิ่งสนนะผมเฮ้ยรถรางรถรางรถรางเหรอฮะรางเหรอรางเหรอครับรางเฮ้ยมันเป็นเดี๋ยวสีเขียวๆนี่มันเป็นอะไรวะใจเย็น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 มันช่วยกันสู้กันอยู่วะโอเคเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงลัดกู โอ้ย2เนี่ย มันเป็นอะไรครับผมเราจะดักตั้งแต่หน้านี้เนี่ย1 2 3จ้าโอ้โห Creeper บอกมึงให้กูขยับบ้างก็ได้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไปทางอื่นบ้างนะใจเย็นดิใจเย็นนี่ใน3แล้วนี่ไม่ใน4เลยอุ้ยว้าวนี่ตัวอะไรครับนี่ตัวอะไรครับ ว่าแต่มันมี golem ออกมาโอ้โหโอ้โหเสยเพื่อนกู โอ้ยเดี๋ยว โอ้โหไล่ตีคนเลยหมดเนี่ยครับเดี๋ยว creeper กำลังจะมาเดี๋ยวผมจัดการ creeper ให้ละกันเฮ้ยจัดการซอมบี้หมูซอมบี้โอ้โหเลือดพุ่งครับผมเลือดพุ่งโอ้โหใจเย็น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 โอ้โหกูเลือดลดไปเยอะโอ้โหโอ้โหใครยิงกูวะใจเย็นใจเย็นตกลงมาได้แล้วตกลงมาดิตกนี้เนี่ย หน้าตาดีเนี่ยแหมเลือดกูลดไปเหลือเท่าไหร่นะครับเนี่ย <laughs> โอเคเลือดเรายังเพิ่มอยู่เนี่ยผมก็ยังถือหน้าตาดีเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเสยกู อัปเปอร์คัตกูไอ้บ้า โอ้ยเดี๋ยวจะเนี่ยโอ้โหโกนี่พุ่งเลย เนี่ยผมจะไม่ที่จะต้องอัพดาบผมชอบดาบมากเนี่ย หนึ่ง สอง ซ้ำกดซอยที creeper จังหวะนี้โอ้โอ้โอ้ใจเย็น ตียิงข้างบนด้วยดิวะ ยิงด้วย กว่าจะตายเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแบ่งกูมั่งโอเค <laughs> ไปแย่งเพื่อนเขาครับผมแหมฆ่าได้7เนี่ยมันฆ่าได้8แล้วว่ะไม่ได้ครับผมเราจะต้องนำเขาเอ้ย ทุกคนมีหัวใจกันเท่าไหร่อ่ะ มีประมาณ20เนี่ยแต่ว่าผมก็มีประมาณ20อ่ะ แล้วเลือดกูทำไมมันเพิ่มนิดเดียวแล้วทำไมเว้ยมึงจะถามไปเยอะๆโอเคหนึ่งสองสามฟันเลยลูกฟันเลยครับผมโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหซอมบี้ผีน้อยน่ารัก ผีน้อยน่ารักน้อยน่ารักฮะ น่ารักน่ารัก ไม่ได้แดกลูกโอเคได้แดกครับผม แม่เนี่ยไม่แดกอุ้ยอุ้ยกูกรี๊ดเลยกูนี่กรี๊ดแล้วยิงก่อนอะไรครับเนี่ย ผมนี่ยิงเลยนะฮะ ผมนี่ยิงขึ้นเลยไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวมี sniper sniper เหรอ sniper นะฮะ ไม่ได้เลยครับ spawn 9วันนะผม wave ที่9แล้วครับ แม่ไม่ได้เลยครับ โหที่9นี่ค่อนข้างหน้าตาดีครับผมเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยกูฆ่า creeper ก่อน creeper มันอึดมากอึดมากจริงเฮ้ยมึงไม่ช่วยกูหน่อยเหรอใจเย็นโอเค โอเคครับผมแล้วก็หาตังไปอัพดาบดีกว่าโอ้โอ้โอ้ผีขนาดจัมโบ้จัมโบ้มาม่าเป็นไวไว ไวไวจัมโบ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอเค ซอยแบบผีเทียบลูกผีเทียบอย่างนั้นแหละครับโอเคมีตัวอะไรมันก็ตีไปนะครับ ผมใจเย็นเนี่ยผมโอเค ว้าว ซื้ออะไรได้บ้างครับเนี่ย ซื้อยาเพิ่มเลือดไหมครับผมผมจะอัปเกรดซอสนะฮะ อัปเกรดซอสครับผม จะเปลี่ยนจากพริกเป็นมะเขือเทศแล้วก็เป็นแม่ไก่ <laughs> เป็นน้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอมเนี่ยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีซอมบี้ thunder เดี๋ยวมึงจัดการซอมบี้ thunder ไปเดี๋ยวกูไปช่วยโอเคครับผมโอเคครับกระโดดตีครับกระโดดตีเดี๋ยวเราห้ามชนมันแหละ โอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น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  creeper ใจเย็นนะใจเย็นวางกาวลงก่อนลูกวางบล็อกวางทุยวางบล็อกกัญชาลงก่อนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว golem golem มันตามหลังมึงอะโอ้กูไปแล้วจุ๊บจุ๊บ ลาก่อนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นปีศาจหมูอ่ะหมูอ่ะเอาหมูอ่ะกูกินหมูแม่งฉลาดมีการหลบด้วยหลบแบบ dubstep เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อนกูตอนนี้ตายไปกี่คนแล้ว creeper ตอนนี้เหลือ5ตัวเดี๋ยวการโจมตีของ creeper มึงนี่จริงๆเนี่ยโอ้ใจเย็นใจเย็นปีศาจหมูเล่นกูเล่นกูครับเล่นกูโอเค เกือบตายโหงอ่ะโอ้โหโอ้โหระเบิดมันเลยมันเลยครับกูอัปเกรดดาบกูแบบโอเค นะครับดาบกูแรงแล้วด้วยนะ เกลระวังให้ดีระวังให้ดีโอ้โหโดนกู อีกสองจะตายแล้วเนี่ยนะฮะ ผมมีคนตายด้วย iron golem เยอะนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวใจเย็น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 ปีศาจหมูปีศาจหมูใจเย็นใจเย็น กูจะตายโหงครับ เดี๋ยวผมต้องยิงข้างบนหน่อยนะมีตัว blaze ด้วยนะฮะโอ้โหระเบิด มันแล้ว มันแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับนั่นแหละฟันนะผมฟันเข้าไปฮะฟันเข้าไปโอ้โหโอ้โหซอมบี้มาซอมบี้มาหลังมาหลังครับมาหลังโอเคใส่แบบโอเคเนี่ย ผมนี่ฆ่าได้15เลยครับเขานี่ฆ่าได้21เลยฮะ ไม่ได้โอ้เดี๋ยวมีซอมบี้ทำไมมันมาออบุ่มโอ้โหขี้กับไหลเนี่ย <laughs> ขี้นี่แตกกระจุยเลยเนี่ยโอ้โหไม่ เลือดนี่พุ่งเลยครับโอเคเนี่ย เราต้องทำการรักษาตัวเราไว้บ้างนะผมเนื่องจาก ตัวเราเนี่ยมีเลือดที่ค่อนข้างน้อยครับผมจริงๆมันไม่ค่อนข้างน้อยครับมีเลือดก็โอเคนะแต่ว่า กูโดนแล้วแบบหนักๆครับผมโดนแล้วเจ็บจริงเดี๋ยวใจเย็นผมเคลียร์ทางบนให้โอ้โหเดี๋ยวมันมาสองอ้ายมาสอง มาสองคนมาสองคนมาสองอะสองอะสองครับผมสองใช่ไหมสองไอ้สองนี่ <laughs> ใจเย็นเยี่ยมเลือดพุ่ง เนี่ยเดี๋ยวช่วยนะเดี๋ยวช่วยทันมัน thunder นะเว้ยโอเคเนี่ยใจเย็นใจเย็นนะผม ว่าใจเย็นซอมบี้ครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ขี้ไหลอ่ะแหม่ จังหวะนี้โอ้โหระเบิด เดี๋ยวให้ผมซื้อโอ้โหอัปเกรดเกาะถ้าจะเป็นอันนี้ต้องเป็น3,000ผมจะอัปเกรดเกาะก่อนนะฮะ แล้วก็มีระเบิดป้องกันระเบิดด้วยนะฮะแล้วก็มี อันนี้เนี่ยอะไรครับเพิ่มพลังเวลากดปุ๊บนี่ใช้ปุ๊บนี่พลังของเราพลัง damage ของดาบจะเพิ่มขึ้น30วิเนี่ยผมก็หน้าตาดีอยู่นะแต่หน้าตาก็ไม่ค่อยดีไม่ใช่ก็หน้าตาก็ยังดีอยู่ครับผมแต่ไม่เอาเนี่ยเฮ้ยใจเย็นดิซอมบี้ หรือ creeper มันมาระเบิดรังกูนะเว้ย ต้องให้ความเข้าใจผมก่อนนะฮะ ใจเย็นใจเย็น <laughs> โอเคนะครับ creeper อยู่ไหนวะอ้าวมาแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับผมข้างหน้ามีตอมอ โอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูไปแล้วบุ่มขี้ไหลเอ้าไม่ไหลอะ แม่ เนี่ย ผมจะอยู่ตรงนี้รอเลยแล้วกันเนี่ย โอ้โหจังหวะนี้ใส่แล้วใส่แล้วใส่แบบรัวๆผม โอเควิ่งเข้ามาเสยนะครับเต็มที่ผมจะแย่งผมฆ่าก็ได้ เพราะว่าเราต้องช่วยกันเนี่ย โอเคครับผมโอ้โหเดี๋ยวจะ iron golem ไล่ตุ๋ย โอ้โดน uppercut อยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูไปแล้วเฮ้ยนี่แหละเสย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหมาหนึ่งให้ถึงสองมาหนึ่งมากถึงสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตี creeper เอ้ย creeper creeper โอเคครับผมตายแล้ว ว่าแต่ตัวนี้อ๋อ skin กูก็ว่าตัวอะไรครับผม โอ้โหแม่งเพื่อนกูโดน uppercut นะฮะโอ้โหกูก็โดน uppercut เหมือนกันไม่ใช่แค่เพื่อนกูครับโอเค uppercut เหรอ uppercut เหรอ upper เหรอโอเคเนี่ยไม่โอเคว่ะโอ้โหกูโดนเล่นยาว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับผมอ๋อมันเป็นยาหิวอุ้ยอุ้ยอุ้ยยาหิวยาหิวมาคงมาหิวอะไรตอนนี้วะเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเนี่ยโอ้คอกูเมื่อย ไม่ใช่คอบ้านมึงเมื่อยได้เดี๋ยวเดี๋ยวคอกูเริ่มแหบแบบ เริ่มเจ็บคอแล้วผมสเตฟฟี่มีไหมวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดีนะครับอย่าเพิ่งข้างอย่าเพิ่งข้างเอ้ยเดี๋ยวข้างเกินไปไม่ดีนะครับเดี๋ยวเลือดข้างในสมองไม่เกี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้บึ้มโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขออัปเกรดเกาะแบบบัต first เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะ โอ้ขี้กับไหลอะนะ โอ้ยังไม่ตายแล้วผมนี่แบบหน้าตาดีหน้าตาดีโอ้โหโอ้โหหน้าตาดีหน้าตาเริ่มไม่ดีแล้วแป๊บนึงจะตายห่าแล้วใจเย็นใจเย็น โอเคเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตีอีกหน่อยตีอีกหน่อยโอเคครับผมเลือดพุ่งเลยทีเดียวโอ้โอ้โอ้ไม่พุ่งแล้วไม่พุ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอหมูน้อยหมูน้อยน่ารักจุ๊บจุ๊บไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตี creeper ให้เนี่ยเดี๋ยวตี creeper ให้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเนี่ย โอเคโอ้โหแม่งมีคนโดนซอมบี้แดกเนี่ย ถูกแดกโดยซอมบี้เอ้ยใจเย็นใจเย็นกูยังไม่อยากถูกซอมบี้แดก เนี่ยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตี กูจะตายแล้วโอเค ฮะ อะไรวะใครตาย ไม่ ตายแล้วเหรอ GG เลยอ่ะนะฮะ แม่งไม่โจ GG จง GG แล้วนะฮะ โอ้ยแล้วทำไมแบบความแหลกที่สมจริงกูก็จะกระโดดลงไปข้างล่าง โอเค เนี่ย เน็ตเริ่มดี <laughs> เริ่มดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมนะเล่นอีกเกมนึงเนี่ยผมกี้เล่นอะไรวะเล่น Creeper Attack เนี่ย Bounty Hunter ยบDragon Wall ยบ Ender Spritz มันเป็นอะไรครับ Ender Spritz นะ Spritz นะมันออกมันมีตัว F ด้านหลังนะฮะ โอเคเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าผมมันเป็นอะไรอะฮะ ว้าว คนเข้ามาแบบค่อนข้างรวดเร็วว่าผมหน้าตาดีเนี่ยหน้าตาดีเนี่ย นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Hypixel ผมอย่าลืมนะจ๊ะจุ๊บๆและจุงเบยนะฮะอ๋ออะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนให้เราวิ่งป่ะ ให้เราวิ่งแบบเนี้ยแล้วก็ทางจะหายไปฮะใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก็รอคนเนี่ยผมเกมจะสตาร์ทภายใน4ครับผม3นะครับ2นะครับผม1เนี่ยไปเริ่มครับผม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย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 นี่มันอะไรครับนี่มันอะไร เดี๋ยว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 โอ้โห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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวอ๋อเราเป็น Enderman โอ้ไม่แกตเนี่ยแล้วเรา ต้องทำลายทาง ทำลายทางครับผมทำลายทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว teleport ได้ ชิง หน้าตาดีหน้าตาดีครับผม แล้วก็ยิงไปก่อน โอ้โหโดนปืนกล M249 มาตุล่าเรานัด ไม่ใช่ SF ไป2เดี๋ยวยิงครับผมยิงทางนี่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  เอ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคเอ้ยไม่ ไม่อย่าพึ่ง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ ไม่นะไม่ ไปหล่อยเขาทำไมกูโดนอย่างงี้ โอ้ my god triple shot ครับผมเนี่ย โอ้โหเขาเล่นกันมันเลย ไม่ได้ครับผมโอ้ยเดี๋ยวมันมี triple shot ด้วยครับ โดนที3นัดอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหอันนี้ก็แบบ มึงนี่เจริญนะครับ ว้าไปตรงนี้ครับผมโอ้ฉลาดเนี่ยหน้าตาดีครับผมถ้าไม่รู้แผนเนี่ยโอเคครับผมเนี่ยเราจะไปลองเล่นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาเนี่ยอ่ะกูออกไปไม่ได้เหรอวะ เดี๋ยวหรือว่าต้องรอให้จนกว่าเขาจะชนะหมดครับผม teleport เอ้าลงไปข้างล่างเฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรมารองรับด้วยครับ จุ๊บ เอ้าหายไปแล้วนะครับผมตาคนที่6เนี่ย นี่กู ออกไปข้างนอกไม่ได้นะกดทับ spawn แต่กูจะไม่ได้เหรียญนั่นไงกูว่าละไม่ได้เหรียญ <laughs> โอเคเนี่ยไปอีกรอบหนึ่งดีกว่านะผมไปดูดีกว่าครับผมว่ามีอะไรว่าโดนัลด์ดักนะจุ๊บจุ๊บEnder Creeper Attack แต่ Ender <laughs> รู้สึกจะนานนะผมกว่ากูจะได้เล่นนะครับมี5เอ้ยมี6มี7แล้ว แป๊บเดียวก็คงได้เล่นมั้งนะครับกดเข้าไปก่อนนะครับผม นี่กูกดเข้าไปรอเซิร์ฟนี่โอ้โห11คนแล้วผมแป๊บนึงกินน้ำแป๊บครับผมขออภัยเนี่ย โอเคครับผม เนี่ยการพูดตลอดนี่ก็แบบ <laughs> เสียงกูจะหายเลยฮะ วิสตีฟ นี่แหละครับคนใส่หูฟัง ฟังเพลงอยู่ครับผมโอเคเนี่ย15คนแล้ว ที่เหลือก็รอให้เขากดเข้ามานะครับผม เป็นเวลาเรื่อยๆไม่ใช่เป็นเวลาเรื่อยๆบ้าแล้วผมจนกว่าคนจะครบเนี่ย มาเนี่ยกดรอแล้วผม5 4 3 2 <laughs> shut the fuck up นี่มันอะไรครับผมโอเคเนี่ยกดเปิดมามีชัยไปกว่าครึ่งมีชัยไปกว่าครึ่งมีชัยไปกว่าครึ่งเดี๋ยวชิบหายละชิบหายละเดี๋ยวมี golden block นี่มันอะไร ใจเย็นครับอันนี้แมนใจเย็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 นกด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 เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี double jump มี double jump ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว double jump เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำลายทางตัวเองดิวะนะใจเย็นใจเย็นนะผม โอ้โหโอ้โหจะยิงเหรอจะยิงครับผมจะยิงครับจะยิงครับเอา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 ใช่ไหมเอาใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู warp ฮะ กู warp กู warp อยู่ใจเย็นโอ้โหอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว แอบเนียนก่อน เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย triple shot เก็บ triple shot ก่อนอุ้ยใจเย็น triple shot โอ้โหได้ไหมครับโอ้โหได้ครับผมแหมอย่างนี้มันเลยครับ ยิงเลยโอ้โหเดี๋ยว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 โอเคเนี่ย เหี้ยเกือบตาย นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงกันหน่อยหนีหนีหนี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปลงไปเออ นั่นไงลงไปหมดละ ยังยังยังเหรอยังครับผมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องอยู่ในทางที่เยอะๆหน่อย เจอ triple shot ผมอะเอ้าเฮ้ยหายเฮ้ยเฮ้ย triple shot ตอนนี้กูเหลือแค่ช็อตเดียวแล้วว่ะ มันไม่กูไม่มี triple เฮ้ยใจเย็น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 นี่กูสร้างไว้ก่อน วับเฮ้ย ไรผลและถูกทำลายอู้ โอ้ไม่ใจเลยนะเอาอีกรอบอีกรอบนะผม แม่ไร้กาดเนี่ย โอเคนะครับเอาอีกรอบหนึ่งนะครับผม เฮ้ย16 นาทีเออเอาอีกรอบหนึ่งได้อยู่เนี่ย นี่ครับผมไปต่อนะฮะ การเป็น Enderman นี่ลำบากนะ ครับเนี่ย ต้องรอนะครับต้องรอคนเข้ามาครับผมลำบากจริงเลยเนี่ย5 คนแล้วครับ5 คน นั่งรอเนี่ยผม มันอะไรเนี่ยลำบากมากผมจะตัดก็ตัดไม่ได้ <laughs> เนี่ย โอเคเนี่ยผมตอนนี้กี่คนแล้ว8 คนแล้วเหรอ6เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมชื่อมี9เฮ้ย หรือนี่เป็นคนดูแลเซิร์ฟอ่ะ ไม่น่าใช่ครับผม นะครับเราจะลองไปดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ชั้นกันนะฮะเดินเล่นครับผม อ๋อ <coughs> โอ้ยถือโอกาสนี้หยุด พูดเลยดีไหมเนี่ยคอเริ่มเจ็บเนี่ยผม ตรงแถวนี้นี่7 คนแล้ว โห7 ส่วน 16โอ้ย9 คนเลย กูนี่น้ำลายแทบฟูมปากครับผม เดี๋ยวเอ้ยผมเจอพี่เสือโทนี่ <laughs> ใช่แบบโอ้ยพี่เสือตรงไปละแม่เป็นอาหารเช้าซีเรียลแล้วทำไมสองคนนี้มันคล้ายๆกันเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ครับผม คล้ายๆกันเนี่ย ดูผมแปลกกว่าเพื่อนเลยครับ โอ้เสื้อข้างหลังเป็น creeper ข้างหลังเขาเป็น creeper เปล่ายบเป็นดาบเนี่ยเฮ้ยมีเต่านินจาผมลีโอนาร์โดเดี๋ยวเต่านินจาบ้านมึงมีแตงโม <laughs> โอเค12 คนแล้วแล้วก็ แป๊บนึงผมอยากจะหนีไปจากไอ้เสื้อแดงพวกนี้มากผมกูต้องตบไปใช่ไหมเนี่ย อ่ะเนี่ยเยี่ยมไปแล้วผมเจอลูฟี่ใช่เปล่าวะไม่ใช่ลูฟี่อ่ะ เนี่ยโอเคครับผมเจอพี่เสือโทนี่อีกแล้วนะเฮ้ยมันใช่พี่เสือโทนี่อ่ะ เฮ้ยผมเจอ คนเหล็กอานนท์ชวัตสเนเกอร์เอ้ยไม่ใช่นี่มันกระดูกเนี่ย โอเคครับผมรอนะฮะ อีกรอบหนึ่งครับผมอาจจะไหวนะฮะ แม่ ยังไม่เข้าใจอะไรมากผมแต่ก็เริ่มลงไปเลยครับโอ้โห ไม่เอาแล้วเอ้ยใจเย็นโอ้โหดีนะผมมีชั้นที่2อ่ะไม่มีตรงกลางยิงยิงยิงดียิงโอ้โหกระตุกไปไหน นี่ Enderman อะ Enderman ครับ Enderman ใจเย็นใจเย็นนะโอ้ยกู lag นะฮะ ผม warp ไปตรงนู้นได้ป่ะครับ โอเคนะครับ warp ได้นะผมตายซะตายหนูตายซะมันแน่ผมจังหวะนี้เนี่ย <laughs> โอ้หลายกาด เนี่ยแหมไม่ได้เลยครับ เยี่ยมตกลงไปซะหนูตกลงไปตกลงไปตกลงไปโอ้โหยิงโต้อะโต้อะครับโต้วาทีเดี๋ยวโต้วาทีกูเริ่มไม่ไหวแล้วโอเคลงไปนอนกับพื้นซะไอ้หนูนะ จะโต้วาทีเหรอเดี๋ยวเฮ้ยทำไมพื้นกูมันค่อยๆหายอ๋อไม่เกี่ยวเนี่ย ผมนี่ต้องใจเย็นไว้ก่อนเลยเนี่ย โอเคเนี่ย ผมไม่ยิงเลยยิงก่อนเลยครับไอ้นั่น Enderman เหรอ Enderman เหรอ Enderman โอ้โหมันยิง triple shot เลยผมชิบหายแล้วของ เดี๋ยวของจะหมดแล้วเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นกูนี่มีบล็อกกันไว้ให้เร็ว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 รีบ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  โอ้ยใจเย็นกูกระโดดได้อยู่กระโดดได้กระโดดโอเค warp ได้ทุย เลิกเลย กูนี่เลิกเลยครับ โอ้ เนี่ยผมตายคนที่7เนี่ย ไม่เหลือผมเหลือแบบว่ายังไงเหลือแบบว่ายังไงเขามี7คนนะผมเพราะผมตายคนที่7เนี่ย ไม่ใช่ตายคนที่7เนี่ย แบบว่า มันเหลืออีก7คนแล้วแล้วกูตายระหว่างนั้นพอดีครับผมโอเคนะครับก็ขอจบลงไปกับภาพสวยๆ <laughs> ภาพนี้เลยนะผมโอเคนะผมก็ใครชอบกดไลค์นะผมชอบมากๆกด sub ครับผมเรามาดูกันดีกว่านะผมว่าคลิปหน้าผมจะเล่นอะไรเนี่ยผมก็วันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณมากนะผมที่รับชมนะครับตลอดวันนี้แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับ